ค่ะพี่น้องอ่าสวัสดีเด้อจ้าพอดีสิอันแจ่วกุ้งเด้อจ้าเด้ออันเฮาปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาเฮ็ดคือก้อยนี่นะ <coughs> เฮ็ดคือก้อยแล้วเฮาก็เลยสิเอามาตำแจ่วค่ะประเทศนี้ก็คือแบบว่าอยากกินแบบคือตำเอานะนะจ้าคันกินแบบนี้นะมัน มันมาหนวดมันมันปักเหงือกปักอีหยังอะนะจ้ะก็เลยตำเอาเพราะมันไปกุ้งนั่นนี่นะ ใส่หอมใส่หยังเรียบร้อยเบิดได้ค่ะปรุงเรียบร้อยแล้ว แต่รู้สึกว่าจะเผ็ดคักอยู่ค่ะเพราะว่าอันเพราะว่าอันมันพริกเผ็ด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 อีหลีเลยนะเดี๋ยวอัน อยากจางน้อยนึงเดี๋ยวสิได้ใส่น้ำปลาไม่อยู่จ้า อันนี้คือแบบอันนี้คือข้าวก้อยแล้วนี่ค่ะคุณยายเพิ่นก้อยให้เรียบร้อยแล้วอันมันบ่แม่นกุ้งสดบ่แม่นกุ้งเต้นเด้อจ้าอันนี้เป็นกุ้งซื้อมาจากตลาดเขาเจ้าขัวแล้วนะ ก็เลยอันเอามาตำแจ่วก่อนจ้ะ ก่อนนี้ก็คือตำแจ่วเด้อจ้าเด้อตำแจ่วจ้ะ แจ่วกุ้งนะคะ ใส่หอมใส่หยางเรียบร้อยว่าแหละตำให้มันละเอียดนะคะก็ไปกินนั่นแหละค่ะก็คือสิแซ่บ แต่บ่มีผักกระเดาเด้อมื้อนี้บ่มีผักกระเดากินกับจ้า อันนี้บ่ได้ใส่ไม้เซลฟี่ใส่มือจับเด้อ <laughs> กล่องก็ได้อยากอาจารย์แน่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ค่ะก็จะประมาณนี้แหละค่ะคืออ่านข้าวตำแจวแล้วข้าวตำเรียบร้อยแล้วตำละเอียดแล้วนะก็คือ สามารถกินเคี่ยวกินได้แล้วเนาะซ้ำนี้นะ ก็คืออ่า สิตักใส่ถ้วยแล้วค่ะประเทศนี้เพราะว่าอ่ะมาชิมเบิงมันพอดีแล้วเพิ่นปรุงมันพอดีแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นก้อยแล้วเป็นกุ้งที่ขัวเขาขัวในตลาดนะคะซื้อมาสามถุงห้าสิบบาทจ้ะก็พ่อกินอยู่จ้ะสามถุงห้าสิบบาทก็ได้บักหลายนะ อันนี้เนาะค่ะเนาะนี่ออกมาจะประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดไปวัดเฮ็ดไปหยังก็ได้เบิดนะคะได้ไปก็เฮ็ดไปนะคะก็เลยมาใส่ถ้วยค่ะใส่ถ้วยแล้วนี่ละจ้ะ ก็จะเอาไปกินแล้วค่ะประเทศนี้ นี่ละจ้ะก็จะออกมาประมาณซ้ำนี่แหละเด้อจ้ะเด้อมาค่ะมากินน้ำกันนะคะอันนี้ก็คือเมนูนะคะเมนูอ่า แจ่วกุ้งค่ะแจ่วกุ้งของเจ๊ฟ้านะคะอันนี้นะคะเนาะแจ่วกุ้งนะคะแจ่วกุ้งจ้ะตามนี้แหละอันนี้ใส่มะกอกด้วยนะคะเพราะว่าย่ำเนี่ยมันมีมะกอกจ้าก็เลยใส่มะกอกนะ แซ่บแท้พี่น้องแซ่บแซ่บจ้ะมาเด้อมากินน้ำกันนะคะอ่ะพี่น้องทางอ่าเวลาค่ะอ่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็อยากอยากเพิ่นว่ามาจ้ะมากินน้ำกันนะคะแซ่บๆข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำค่ะที่เนี่ย อันนี้แหละค่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวห่อนๆเด้อจ้าเด้อบัดที่นี่ข้าวเหนียวห่อนๆสิเอามาตุยนะคะมาตุยนะคะ มาตุยกับอันก้อยกุ้งเด้อจ้าเด้อแจ่วกุ้งบ่แม่นก้อยกุ้งนี่ค่ะข้าวเหนียวซ้ำนี่แหละอุ้ยเห็นบ่นี่เอาอันนั้นใหม่ๆฟ้ากระติบข้าวอย่าเบิ่งเด้อจ้ะมันไม่สวยนะคะไม่ให้ดูให้ดูแต่ว่าข้าวเหนียวมันร้อนๆจ้ะมาจ้ะมากินน้ำกันจ้าเดี๋ยวสิตุยให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อบัดที่นี่เด้อ นี่แหละค่ะ ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ยไอสมัครไว้ก่อนละ นี่ละจ้ากะตามนี่ละค่ะโอ้โห นี่ค่ะข้ามบักไปใหญ่ๆเลยจ้ากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อค่ะเด้อนี่ละซ้ำนี่ละค่ะเฮาก็บุยเลยค่ะ โอ้ยเว้าเลยน้ำลายไหลบ่กินให้เบิ่งเด้อจ้าเด้ออ่ะสาธิตให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่ละจ้าพี่น้องจ้านี่ก็คือเมนูก้อยกุ้งอ่ะแจ่วกุ้งนะคะก้อยแล้วเอามาตำนะคะตำให้มันละเอียดนะคะแต่ก้อยกับแจ่วกับซ้ำว่าอันเดียวกันนั่นแหละเนาะค่ะเนาะนี่นะจ้าแซ่บๆจ้าข้าวเหนียวกับฮ้อนๆพี่น้องเอ๋ยข้าวเหนียวกับฮ้อนๆเนาะค่ะเนาะนี่นะจ้าบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะคะเอามาฝากเอามาตอนให้กับผู้ที่เขามาติดตามนะคะหากว่าคลิปนี้นะคะเบิ่งแล้วโอ้ยถืออกถือใจคักเด้เจ๊ฟ้าเอ้ยนะเนาะนะแน่ใดก็อย่าลืมนะคะเด้อ เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้กับเจฟ้าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเอามาให้กับอ่าพี่น้องปองฝ่ายเฮานะคะที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ได้เบิ่งได้ชมกันนะคะฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะเด้อจ้าเด้อนะคะขอบคุณได้หลายค่ะขอบคุณค่ะ พี่น้องมื้อนี้กินข้าวนอกบ้านจ้าเห็นไหมคะก้อยอาแจ่วกุ้งจะไปตลาดแต่แจ่วกุ้งมากเลยนะมากินข้าวกินข้าวอย่างมั่นพร้อมอย่างมั่นพร้อมจ้าอย่างมั่นพร้อมจ้านี่ล่ะค่ะอันนี้กำลังห่อข้าวให้ลูกด้วยจ้านะ นี่ค่ะกำลังเอาข้าวให้ลูกสาวเพิ่นเอาไปโรงเรียนนะคะอันนี้ นี่เห็นไหมคะ <laughs> โอ้ผมก็ยังยุ่งยังเหยิงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอันอันยังเฮ็ดน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้อันนี่ค่ะผู้เขียวเพิ่นก็กินแจ่วกุ้งเพื่อจะฝาดแจ่วกุ้งเรียบร้อย อันนี้ก็ผักอ่าสวนครัวนะคะผักสวนครัวผักสวนครัวเฮาเจ๊ฟ้าอู้ยมือสภาพบ่เป็นตะเบิงผมงอแง่งบ่ได้เสริมสวยเลยนะคะแต่ว่าปากแดงได้ <laughs> กินข้าวเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวก้อยกุ้งจ้ากินข้าวก้อยกุ้งจ้าบ่แม่นก้อยดอกแจ่วเอาเพราะว่ามันเป็นกุ้งโตใหญ่แหละอัน มันบ่เป็นกุ้งสดน้ำนะไปซื้ออยู่ตลาดที่เพิ่นขัวไว้เพิ่นมาเฮ็ดขายส่งแบบนี้นะให้แม่ค้าที่ไปซื้อมาขายตามร้านค้าต่างๆนะก็เลยให้ยายมายายก็เลยเอามาก้อยก้อยแล้วเฮาก็เลยเอามาตำแจ่วเอาค่ะบัดทีนี้แต่แซ่บอยู่ได้เนาะคู่เขียวแซ่บอยู่ได้นี่ เฮ็ดไปวัดพร้อม ใส่บาตรพร้อมค่ะ มันนี้จะใส่บาตรพร้อมแล้วค่ะสุภาพ เนี่ยค่ะมากินข้าวกินน้ำกันค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนี่ค่ะห้ามใหญ่ๆมาเด้อค่ะเด้อ นอกบ้านค่ะ นี่ค่ะมันมันว่าบนลูกผู้เสียวตอนนี้มันอ่อนมันไปสุกแล้วป่ะฮะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปกินฮ้อนๆ โอ้อันนี้เป็นเหลืองอีกแบบหนึ่งค่ะ
เลี้ยมสุกแล้ว สุกแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นเหลืองอีกแบบหนึ่งมันมันมีสามสาม
แซ่บเด้อมันญี่ปุ่น
มันมีอยู่อ่าสองแบบเกรดนะ
ต่างกับมันไทยอะ
ต่างกันใช่ไหม แซ่บบ่ กินข้าวไปพร้อม กินอย่างมันไปน้ำปิ้งมันไปน้ำค่ะ
กินกับข้าวก็แซ่บ
กินกับข้าวค่ะ
เป็นน้ำไว้บ่
กินแบบนี้แล้วพี่น้องอ่าที่อยู่ต่างแดนเพื่อนก็โอ้ยเห็นบรรยากาศของเจ๊ฟ้ากินแล้วเพื่อนก็ว่าขึ้นฮอดบ้านผู้ไปมีครอบครัวอยู่ทางต่างแดนนะคะเนาะ จักสิว่าจังใดแหล้ววิถีชีวิตบ่คือกันนะคะ ไผก็อยากอยู่บ้านเจ้าของอยู่หาเนาะหาแต่เนื่องจากว่าอันหน้าที่ภาระของแต่ละคนบ่คือกันนะคะผู้เพิ่นได้ไปอยู่เมืองนอกกับบุญภาวาสนาเพิ่นได้ไปเมืองนอก <laughs> ผู้ได้อยู่บ้านบ้านกับบุญภาวาสนาได้อยู่แต่บ้านนะคะ ก็ได้ได้มีอันบรรยากาศแบบนี้ไว้นะคะฮ้อนๆเลยค่ะนี่ นี่อายฮ้อนเลย <laughs> ร้อนไหมคะ
ควันขึ้น โอ้แซ่บแล้วกินกับเขา
<laughs> นี่ค่ะ นี่ฮ้อนๆเลยจ้านี่อายฮ้อน อืมสุกแล้วอันนี้ อันนี้มันเป็นเหลืองคนละเหลืองได้มือก้อนนั้นมันเป็นเหลืองเข้มอันนี้เหลือง เป็นเหลืองแบบว่าเหลืองจืดนะคะ คือซื้อมันกับไม่เหลือกจะฟ้าอ่านมาถืออ่ะอย่างอ่ะซื้อเพิ่นอ่ะภาษามันเป็นภาษาไทยเพิ่นพี่ภาษาไทยหายอยู่แต่ว่ามันซื้อยาวโพดมันหลายซื้อนะ บอกแต่ว่ามันญี่ปุ่นก็แล้วกันนะคะ เพิ่นปลูกค่ะอันนี้เพิ่นปลูกเองเพิ่นนะคะเพิ่นเฮ็ดสวนจะมือนึงสิไปรีวิวอยู่ที่เพิ่นปลูกอยู่ค่ะเพิ่นอยู่บ้านอ่าน้องเอียน
โอ้น้องเอียนดงบ่
อยู่ น้องเอียนนี่น้องเอียน
คำสะอีนี่
นี่น้องเอียนใกล้ๆเนี่ย
เอียนนี่
น้องเอียนเดียวนั่นแหละบ้านเราหลวงนี่เพิ่นอยู่บ้านเราหลวงเนี่ย
เออกันนั่นน้องเอียนดงน้องเอียน
เออเพิ่นเพิ่นปลูก
อำเภอคำสะอี
เพิ่นตอนนี้เพิ่นปลูกใส่ไฮนาค่ะจากมือหนึงเจ็บฝ่าสิไปอันรีวิวเพิ่นอยู่ค่ะผู้เพิ่นปลูกเนี่ยพ่อแม่เพิ่นเบิ่งหายเพิ่นเป็นพยาบาลค่ะ เป็นอ่ารุ่นพี่เจฝ่าอยู่ปีหนึ่งค่ะแต่ว่า
เราขายเราก็บ่อยเนาะ
ค่ะขาย <laughs> ขายง่ายค่ะใครจะให้เงินไม่ให้ใครจะโกงก็แล้วแต่อันนี้เอาตั้งไว้ฝากกับไว้กับป้อมยาม
ขายง่ายเลยล่ะ บ่ต้องไปนั่งเฝ้า
แล้วก็เขียนเลขบัญชีไว้ให้นะคะหรือว่าบาตอนกลางวันเพิ่นสิมีกระปุกหยอดเงินไว้อยู่ค่ะใครอยากโกงก็โกงไปโหลดเพิ่นว่าก็คือบ่มีไผโกงดอกเพราะมีแต่หน่วยงานราชการเขาเจ้าไปซื้อคือเฮาๆเนี่ยนี่มันบ้านเฮาเพิ่นบ่ค่อยไปซื้อดอกเพิ่นก็ว่ามันแพงแน่หน่อยนึงนะคะโลมันก็จะแพงกว่าบ้านเฮาหน่อยนึงแต่ว่ามันบ่แมงบ่หยังนะคะแต่ว่ามันแซ่บนะคะ
หนูกินไม่มัน
หวาน นี่ค่ะ อืมฮ้อนฮ้อน
กินฮ้อนอุ่นๆเลยมันแซ่บ ข้าวก็อุ่น
อืมฮ้อน นี่แหละค่ะ ตามนี่แหละค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับเจ๊ฟ้าด้วยเด้อค่ะเด้อถ้าคลิปนี้เบิ่งไปแล้วมีความม่วนซื่นนะคะก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันต่อไปนะคะเนาะเพื่อว่าเจ๊ฟ้าจะมีคลิปต่างๆเอามาลงให้กับพี่น้องได้เบิ่งกันอีกค่ะ ชีวิตของเจ๊ฟ้าก็เป็นแบบนี้แหละกินข้าวก็กินแบบนี้แหละค่ะนอกบ้านนะคะวันนี้พามานอกบ้านนะคะอ่ะไปละค่ะขอบคุณได้หลายค่ะที่ติดตามขอบคุณค่ะ